อรุณสวัสดิ์ค่ะ นี่พามาชมวิวบรรยากาศตอนเช้า โอ้โห มีนกมานอนเฝ้าน้องวัวด้วยเมื่อกี้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย บ่เฉพาะงัวน้อยมาเล่นนำกันนี่ นกก็มานอนเฝ้าบัดทีนี้ ผูกงัวไว้กลางไฮ่นาจ้ะ ยามมื้อคืนให้เขาเล็มเฟียง เล็มเฟียงแล้วก็ขี้ใส่ไฮ่นา สิได้เอาฝุ่นใส่ไฮ่นานำ บ่ต้องขนยากจ้ะ โอ้ย อากาศหนาววันนี้ วัวน้อยไม่ตื่นเลย มีงัวน้อยแอบมาเล่นนำหมู่นี่ นี่ ตัวนี้ คอกทางข้างอันนี้ ปล่อยทางนอกคือกัน <laughs> มาเล่นนำหมู่เขา อ้าว ขาวๆ ไปไหนวันนี้ อุ๋งอิ๋งไปไหนไม่มา หือ เอ๊ะ ตัวใดหลงมาน้อ หือ งัวผู้ใดนอนี่นอ ผู้ใดนอนี่นอ เกิดห่างกันอาทิตย์หนึ่งจ้ะ น่ารักบ่จ้ะ ตัวแม่กับตัวผู้ จ๊ะเอ๋ โคก โคก หือ อันนี้โคก โคกแม่ธันวาจ้ะ ตัวหน้านี่ บราหมันผสมค่ะ บราหมันผสมโค้ก เป็นลูกของตัวนี้ชื่อแต่ง อันนี้เป็นงัวหลอดจ้ะ บราหมัน บราหมันผสมกับงัวบ้าน ออกมาเป็นเตี้ยๆ คือบราหมันนี่แหละจ้ะ แต่ว่าเนื้อหนาอยู่ บ่หนาคัก อันนี้ลูกเขา พู้นตัวผุ่นกาแฟ อ้าว แต่งยืน ยืน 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 อันนี้แม่กกแม่คำจ้า แม่กกแม่คำสิเป็นงัวบราหมันเตี้ย งัวเตี้ย บ่แม่นบราหมันแท้ดอก บราหมันผสมมา แต่เขาตัวเล็ก นี่ แต่อันนั้นน่ะ ลูกของแต่งผสมกับบราหมันผสมบวกกับวัวไทยใหญ่ กลายเป็นบราหมันผสมแบบนี้ ก็จะสูงขึ้นมานิดนึง แล้วก็ไปทับโตทับหลอดเอา ลูกก็สิสูงสิใหญ่จ้ะ นี่ลูกเขา มาเบิ่งลูกเขา อันนี้ลูกของแต่ง สีลายๆ นี่ลูกของแต่ง ตัวนี้ได้งัวทับโตจ้ะ บ่ได้ทับหลอด อันนี้งัวหลอด นี่ งัวหลอดหลานตัวนี้ ลูกของลูกตัวนี้ เด็กๆ อรุณสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์ มาเลย มาเลย มา อุ๋งอิ๋งไปไหน ทำไมอุ๋งอิ๋งไม่มา ทำไมปีใหม่มาตัวเดียว อุ๋งอิ๋งไม่มาด้วยเหรอ จับหน่อยเร็ว จับหน่อย จับหน่อย อ่ะ จับหน่อย ไม่ให้จับ นี่ตัวนี้ อันนี้ลูกโค้ก อันนี้ผสมตัวนะ ไม่ใช่หลอดเด้นี่จ้ะ แต่ก็โค้งงามอยู่จ้ะ โค้งงาม สีงาม นี่แม่ลูกกัน เขาสูงได้แม่ หนาได้พ่อ พ่อเป็นงัวโตเด้จ้ะ แม่หันหน้าก็หันเหมือนกันบาดทีเนี่ย มาเร็ว เอ๊ะ ธันวา หนูชื่อธันวาครับ <laughs> เล่นนำแหน่ เล่นนำแหน่ นี่ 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 ธันวา ธันวา น้องธันวา น้องธันวา แม่หวงมากเลยเนี่ย ไปเล่นกับแม่เลย อันนี้ก็ติดเพื่อน มาเล่นกับเพื่อน พาไปเบิ่งกาแฟจ้ะ งัวกาแฟ อันนี้ก็ลูกแต่งเหมือนกันนะจ๊ะ F1 แม่บราห์มันผสม มาได้ตัวนี้ ตัวนี้กับงัวหลอด หุ่นดีจ้ะ หุ่นดี หุ่นสูง สูงเท่าคน แต่เสียอย่างเดียว เป็นจุดๆ แล้วก็เมื่อกี้ตอนที่เขาเป็นลัมปีสกิน ฉีดยาลัมปีให้หางงอเลยค่ะ เสียดายอยู่ แต่ว่าจั่งว่าล่ะว่าเฮาเอาเป็นแม่พันธุ์ เฮาก็บ่ได้ขายออกดอก แต่ว่าก็เสียดายหางเขางอ ฉีดยาตอนนั้นเขาท้อง เขาท้องเสร็จแล้วปุ๊บก็เหมือนกับแบบว่า เขามีลูกด้วยนะจ๊ะ หัวแต่ออกลูกใหม่แล้วลูกก็เป็นลัมปี ก็เลยฉีดยาให้เขา ฉีดยาให้ลูกกินนม ให้เซาเป็นลัมปี บัดทีนี้ฉีดยาแฮงโพด ลูกก็ตาย แม่ก็หางงอ เสียของเบิดเลยจ้ะ ก็ยังดีที่แม่เขารอดจ้ะ ถ้าแม่บ่รอดนี่เสียดายอยู่ค่ะ ลูกตาย ลูกออกมาได้เดือนหนึ่งก็ตายจ้ะ ตอนที่นั่นแหละ ตอนที่โรคลัมปีระบาดหลายๆ นั่นแหละจ้ะ ดีอยู่เขารอด ถ้าบ่รอดเสียดายคักจ้ะ มาปล่อยวัวจ้า ผูกไว้ให้มันอึ คอกข้างกัน คอกป้า ใส่ลวดกั้นไว้ซื่อๆ นี่ วันนี้ได้ขี้เยอะเลย ขี้ใส่ไฮ่นา ผสมกับเฟียง เฟียงเขาก็บ่ได้อัดจ้ะ น้ำท่วม ตอนที่อัดเฟียงน่ะน้ำท่วมเลยบ่ได้อัด พอบ่ได้อัดแล้วมันก็ดีอย่างหนึ่ง ผูกงัวไว้ในไฮ่นามันก็มาเล็มกินจ้ะ เล็มกินแล้วก็ขี้ใส่ไฮ่นา ยามเฮ็ดข้าวก็ไถกลบเลยจ้ะ เหมือนแฝดไหม ออกห่างกันอาทิตย์หนึ่งค่ะ อันนี้ก็เข้าใจว่าเขาเป็นแม่ตัวเองนะ เดินตามตูดต้อยต้อยต้อย แต่จริงๆ ไม่ใช่ นู่นคอกตัวเองอยู่นู่น อันนี้กาแฟนู่นแม่เขา ตัวดำๆ อันมาแล้ว มาแล้ว อีกตัวหนึ่งมาแล้ว มาเร็ว มาเร็ว มาเล่นกับเพื่อนเร็วๆ มาเร็วๆ งัวน้อยคอกใกล้กันจ้ะ มีคอกละสองตัว ยามมื้อคืนก็มาเล่นนำกัน หิวนมแล้ว หิวนมแล้ว แม่เรียกก็ไม่ยอมกลับ บ๊ายบายค่ะ